ใครที่ยังมีหวังเรื่องไปเที่ยวเกาหลีใต้ต้องฟังคลิปนี้ ฟังแล้วก็ต้องทำใจแล้วก็ต้องยอมรับความจริงด้วยนะ เดี๋ยวถกข่าวสาวประเด็น by เจนจินดาจะมาอัปเดตเรื่องนี้ให้ฟังนะคะว่าเราจะยังพอมีหวังที่จะไปเที่ยวประเทศเกาหลีใต้ได้ภายในเร็ววันนี้อีกไหม มาค่ะ เกาหลีใต้วิกฤต เตรียมใช้มาตรการสกัด covid 19 อีกครั้งหลังยอดตายพุ่งสูงสุด วันนี้นะคะ สิบห้า ธันวาคมนายกรัฐมนตรีคิมบูคยอมของเกาหลีใต้เผยว่ารัฐบาลเตรียมนำมาตรการเข้มงวดในการรักษาระยะห่างทางสังคมและห้ามประชาชนรวมตัวกันในที่สาธารณะกลับมาใช้อีกครั้งเพื่อสกัดการแพร่ระบาดของโรค covid 19 ที่กำลังแพร่กระจายอย่างรวดเร็วส่งผลให้จำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากโดยทางกระทรวงสาธารณสุขเกาหลีใต้รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มขึ้น ห้าพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราย จำนวนผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบสอง ราย ขณะที่มีผู้ป่วยอีก เก้าร้อยหก ราย อยู่ในภาวะวิกฤตนะคะ ผู้ป่วย เก้าร้อยหก รายนี้ถือว่าเป็นจำนวนที่สูงเลยนะ นอกจากนี้ยังมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม เก้าสิบสี่ ศพนะคะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่มากที่สุดนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดเมื่อปีก่อน ขณะที่จำนวนผู้เสียชีวิตรวมอยู่ที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ศพค่ะ ก็คงต้องยอมรับความจริงนะคะว่าถ้าเปรียบเทียบเกาหลีใต้เป็นเสมือนผู้ป่วย ผู้ป่วยคนหนึ่งนะคะ เขาก็อยู่ในภาวะที่วิกฤตอยู่ ก็เราไม่รู้เลยว่าเขาจะเปิดประเทศหรือผ่อนคลายมาตรการให้นักท่องเที่ยวหรือเปิดให้ไทยเข้าได้เมื่อไหร่ คือเจมีความรู้สึกว่าเกาหลีกับไทยแบบ ประลองอารมณ์ประลองอะไรกันอยู่ตลอดเวลา คือในตอนที่ไทยวิกฤตมากๆเกาหลีก็ดีขึ้น ซึ่งมันก็ไปเที่ยวไม่ได้ คือตอนนี้อะยอดของทางไทยมันก็เหมือนจะลดลงนะคะ แต่เกาหลีก็กลับพุ่งสูงขึ้นแบบปรี๊ดเลย ก็เลยไม่รู้ว่าแบบเราจะได้ไปเมื่อไหร่นะคะ ทั้งๆที่ช่องของพี่เจนเองนะคะ ก็พยายามเกาะติดสถานการณ์ แล้วก็ให้ความหวังที่ดีกับผู้ติดตามมาตลอดว่าเฮ้ยเกาหลีใกล้แล้วนะกำลังจะดีแล้วนะ แต่สุดท้ายโอไมครอนมาปั๊บเกาหลีก็โดนโอไมครอนก่อนไทย แล้วก็ยอดโอไมครอนที่เกาหลีก็คือเยอะกว่าไทยด้วยนะคะ แต่ผู้ป่วยโควิดธรรมดาปกติเดลต้าอะไรเงี้ยก็คือตอนนี้เกาหลีเขาถือว่าวิกฤตแล้วแหละตั้งแต่เขาระบาดมาในประเทศ ประเทศเขายอดป่วย ห้าแสน ยอดตาย สี่ห้าพัน ก็คือมาเคร่งขึ้นมาเลยนะคะ ตึงมาตรการทันทีนะคะ ส่วนชาวเน็ตไทยลั่น ประเทศเรานะคะ ยอดป่วยสะสมหลักล้าน ยอดตายหลักหมื่น นายกยังชิล ทุกคนมีความเห็นยังไงคะ เมื่อไหร่จะไปเกาหลีได้สักทีวะเนี่ย กูเหม่อแล้วนะ รอมาสองปีกว่าแล้ว Fenty Beauty Pro Kiss R Luscious Lip Balm สี Pinch Me ค่ะ